ไอ้บุญโหมาทำแล้วมันเดินไปไหน
ซ่วม เวฟ 2005 นะครับ เวฟ 2005 กันนี้นะครับคืออะไรทำนะครับตอบเลยเจ้าของฮะ
พระธรรม รถพระธรรม
อ๋อรถประธรรม
รถพระธรรม
รถประธรรมและช่างก็ทำด้วยใช่ไหม
ไม่ช่างรถพระช่างก็ทำด้วย
ที่รถประธรรม
รถพระธรรม
นะครับแล้วขับมาก็ลองฟังเสียงหน่อยสิจังดีเลย
หวยออกเมื่อกี้อีก97อีกนะ
แล้วได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอาเลยครับ
มีคนบอกใครซื้อแต่ไม่ซื้อไปซื้อ50
เรามันคนดื้อ
เลย ไม่รู้อะไรเลย
เครื่องทำไมเป็นงี้ล่ะ การ อารนาวนะครับก็หลายอย่าง เห็นลูกพี่บอกว่าทำหมดเยอะแล้วเนาะ
เป็นหมื่นแล้วยกเครื่อง
เอา วันนี้ลองดูใหม่อยากให้นิ่มอยากให้ขับสบาย
ครับ
แบบนี้ลองถอดดูสิ นะครับหลังจากถอดลงมานะครับ รถประธรรมครับนี่ครับ เป็นคลัตช์เขาแปลงเป็น คลัตช์สปอร์ตนะครับ
ก็เลยเอาเกถารถคนเกถาไม่ได้ทำอะไรที่ไหน
แล้วก็ ในฝาเมื่อกี้ฝาข้างเอามาดูหน่อย ข้างนี้ก็ นี่ครับได้รับการเจียแต่งเพื่อให้เข้า เพื่อให้ครอบได้นะครับแต่ ทำให้น้ำมันมาเลี้ยง ชุดเฟืองไม่พอนะครับอุดตัน ทำให้พังบ่อยนะครับ นี่ครับเจียตรงนี้ อันนี้คือรูน้ำมันวิ่งเลยนะครับน้ำมันเครื่อง ต่อไปก็เป็นรถช่างทำแล้วทีนี้ <laughs> เจ้าของบอกว่าหมดเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ดีว่างั้น
จบที่นี่ที่เดียว
โอเค นะครับสวัสดีครับ จากทอมอเตอร์พลชัยนะครับ เวฟร้อยวันนี้ก็พร้อมที่จะคืนชีพนะครับ แต่คืนชีพใน
พร้อมสู่สนาม
นี่นะครับ เจ้าของร้องอยากให้เรา ยิงทรายนะครับ ก็เลยจัดให้อย่างขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลย <laughs> สะอาดสะอ้านสวยงามเลยนะครับงานนี้ เจ้าของต้องการนักหนาเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ทำให้เลย เห็นผลงานแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับไอ้ยิงทรายนี่
ถูกใจถูกใจครับถูกใจ
ถูกใจเนาะ
ครับ
โอเคครับ ทุกอย่างจะสะอาดสะอ้าน และหลายอย่างก็คือพวกแผ่นคลัตช์ชามคลัตช์ ลังคลัตช์แผ่นคลัตช์ลูกสูบแหวนวาล์วโซ่เราเล่น ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ทำมาแล้วไม่ได้ผลนะครับ
สองรอบแล้วไม่ได้ผล
ทำมาสองรอบไม่ได้ผลครับ วันนี้จะจบที่นี่เลยนะครับ และอีกอย่างก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ ต้องดูแลน้ำมันเครื่อง โอเคนะครับเดี๋ยวโปรดคอยติดตาม